สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มีผ้าพันคอสวยๆนะครับนี่ สวยๆ คลุมไหล่นะครับคลุมไหล่พันคอ มีลายสี มากมายนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ สวยๆเลย ก็มีนี่ครับแบบยาว นี่นะครับ สวยนะครับเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้นะครับ สวยๆนะครับ เจอกันตอนเย็น 20:30 นโดยประมาณนะครับนี่ สวยนะครับ งามแห้งงามไหลครับสวย นี่ครับ เจอกันนะครับตอนเย็นเด้อ มีประมาณ20ผืนนะครับ ดูบรรยากาศตอนค่ำนะครับ เจอกัน ที่ช่อง YouTube นะครับ อนามัยครับ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศใกล้ค่ำนะครับ ตะวันจะตกดินครับตื่นขึ้นมาก็ นี่ บรรยากาศ นี่นะครับ ไฟถนนนะครับไฟส่องสว่างถนน นี่นะครับ บรรยากาศใกล้มืดแล้วครับใกล้ค่ำแล้ว มองเห็น เดี๋ยวจะ สอยต้นมะม่วงนี้ลงสัก น้อยหนึ่งครับทำให้เตี้ยครับสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วครับ มะม่วง ลูกละกิโลนะครับ ผมปลูกเองครับ2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นครับ ครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ บรรยากาศตอนค่ำ แต่นี้มืดแล้วนะครับลงไปนี่มืดเลยเด้อ ตะวันจะตกดินนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนค่ำๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ครับภูเหล็กไฟครับ เจอกันไลฟ์สดนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ของมาแล้วครับ มาถึงแล้ว เขามาส่งของโทรมาผมไม่ได้รับครับ เพราะว่าผมอยู่สวนยาง <laughs> ไม่ได้ยินนะครับ อยู่ในรถโทรศัพท์นะครับ ผมก็ไม่ได้โทรกลับ เขามาไว้เขารู้อยู่นะครับ เพราะว่าจ่ายก่อนแล้ว <laughs> โอนก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อครับ นี่แหละ เงียบนะครับ อยู่นี่นะครับ บ้านสวนเงียบนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำไลฟ์สด <laughs> ทำเมนูต่างๆนะ เพิ่งมาถึงบ้านครับ ออกจากสวนยาง <laughs> ก็ไม่ได้อยู่ทานข้าวกับแม่เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็พาแม่ไปกินแจ่วฮ้อน หรือว่าเนื้อย่างอีกครับ นานๆไปครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านครับ ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ